องคนรถตักทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เรามาดูครับผมหลังจากผ่านไป หมื่นเจ็ดพัน ที่ใช้เงินเอ่อ ที่ใช้งานโหดๆนะครับอ่าเรามาดู บูชสลักกันนะครับ อันนี้ก็พอกเรียบร้อยนะพอกเรียบร้อยพอกเรียบร้อยแล้วก็นี่สลักมาล่อดูนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้คืออันนี้จาระบีถึงนะ อันนี้จาระบีถึงนะ คือจะเป็นแบบนี้ก็คือแทบจะไม่มีรอยไหม้เลยนะครับ แทบจะไม่มีรอยไหม้ก็คือไม่มีรอยไหม้คือจาระบีถึง นะครับผม อันนี้ก็คือมันหลวมเนาะมันก็เลยกินอยู่ข้างหนึ่งนะครับ ปกติ ดูบูทครับ บูทแขนบนนะ นี่ครับ ก็ถือว่า สึกเป็นปกตินะครับสึกเป็นปกติ นะครับผม ก็พวกนี้ก็เป็นบูทพวกอะไรละนะ สึกปกติหมด นะครับผม ก็พวกนี้ก็ พอกแล้วกลึงใหม่ นะครับผมพอกแล้วกลึงใหม่หมดเลยเนาะ ก็พอดีนะครับผม นี่ สวยงามนะครับผม ส่วนข้างแก้มบุกี้นะครับผมอยากให้ผมก็เลยบอกให้เขาเสริมนะครับผมเสริมเพราะเหล็กมันสิบมิลใช่ไหมประมาณสิบมิลตอนนี้มันเหลือน่าจะเหลือสักห้ามิลหกมิลนะมั้งก็มันบางแล้วเห็นไหม ท่านจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับเรามาดูต่อ <coughs> นี่ครับผม อันนี้พอกเรียบร้อยแล้ว นะครับผมพอกเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ จาระบีเราถึงนะครับจาระบีเราถึงถึงถึงกิน สลักเราถึงกินแบบนั้นนะครับ ถ้าจาระบีไปถึงจะเออมันจะเป็นเม็ด มันจะเม็ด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 นะครับผม เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเหลือถอดเอวนะครับเอวตรงนี้เนาะ ก็บอกเลี้ยวพวกเอวพวกอะไร นี่ครับผมตรงเตียงหลัง ก็ถอดให้เขาเช็คดูพวกจระบุงจระบี เห็นไหมครับให้เขาดูซีล จระบีข้างหลังว่าเป็นยังไง แล้วก็เพลาส่งกำลังหลังครับ ที่บอกว่าต้อง ต้อง ให้เขาเช็คดูเพราะว่ามันแตกขึ้นมามันฟาดเข้าอ่างเกียร์ข้างบนนะครับเห็นไหม เห็นไหมอ่า นี่ครับสภาพราวเกียร์เนาะ นี่ครับผมนี่กากบาทเรา ตัวเนี้ยคือมันมันอัดจระบีค่อนข้างยากนะครับผมเพราะมันเข้าถึงยากเนาะ เพราะมันจะต้องขับไปขับไปปุ๊บแล้วเนี่ยจะต้องลงล็อกกับมันจริงๆนะถึงจะถึงจะอัดได้นะครับตัวนี้ ก็อัปเดตการซ่อมนะครับเห็นไหม ก็งวดนี้ก็รวมทั้งอ่า แอด คิว แอด คิว ระบบ ride control เรียบร้อยแล้วอะไรแล้วก็ ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ แสนนะครับอันนี้คือเป็นการ overhaul ค่อนข้างจะใหญ่นะครับค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่มากนะครับผม ดู นี่ครับผม นี่ครับดูฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าเขาเอา อ๋อ เอานี่มาขัดไว้ไม่ให้มันกระดงกระดิ่งหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับสภาพเผาหลัง ก็ค่อนข้างจะ นี่นั้นนิดนึงนะครับผม แต่อันตรายมากนะครับตรงนี้ โอเคครับ เขาถอดหม้อพักออกไปเชื่อมแล้วนะ ไม่เชื่อมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หม้อพักมันแตก นะครับผม หม้อพักมันแตกด้วยอะไรด้วย แล้วก็ตอนนี้เขาแก้เปลี่ยนกระบอกแอคทิวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็แก้รั่วซึมข้างล่างนี่ครับผม แก้รั่วซึมข้างล่าง แต่นะครับ แต่แต่ยังมี ตรงบอดี้บัม พวกอะไรพวกนี้นะ เห็นไหม นั่นแหละครับ มันเป็นแค่โอลิงเองนะ ข้างบนแห้งแล้วนะ ตอนนี้เหลือตรงเสื้อบอดี้นี่แหละ โอเคครับผม ก็เหลือแต่เบาะ เบาะก็ไปแล้วนะ เบาะไปแล้ว นี่ครับเบาะไปแล้ว สวยงามไหม ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณผู้จัดการนะครับผมที่เข้าใจนะครับผมก็เคลียร์หมดทุกอย่างที่ ที่เรา request ไปเขาก็ เขาก็เอาไปพิจารณาแล้วว่ามันสมควรจริงๆนะครับผม แล้วก็ช่างเขาก็ประเมินแล้วว่าสมควรจริงๆนะครับผม นี่ครับ สวยงาม ก็ สวัสดีไว้แค่นี้วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน คุมอยู่ ขอให้ท่านโชคดีกับการทำงานนะครับผมก็ ยาง ยางอีก ก็ทำเยอะอะครับทำเยอะจริงๆทำเยอะจริงๆ คือมันรถมันเลี้ยวเร็วอะนะมันคือมันทุกอย่างมันไว นะครับผมทุกอย่างมันไวนะ พอทุกอย่างมันไวเนี่ยการสึกหรอการอะไรเนี่ยมันก็จะไวตามนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับโคมัสุเนี่ยที่มันเป็น เอ่อเลี้ยวช้าเนี่ย เขาแทบจะไม่เสียเลยนะพวกสมุดพวกสลักเนี่ยเต็มที่ก็แค่ล้างใช่ไหมล่ะ เต็มที่ก็แค่ล้างแค่อะไร แต่นี่ก็ เลี้ยวเร็ว พอเลี้ยวเร็วปุ๊บก็ยกไวปุ๊บก็ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วทีนี้มันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเนาะ ก็คือว่าเป็นงานที่หนักนะครับผมมันก็เอาไปเปรียบเทียบกับพวกตักข้าวตักอะไรไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้การดูแลรถนะครับผมของพี่ๆทุกท่าน ก็มีปัญหาอะไร request ถามผมมาได้นะครับผมเป็นยังไง นะครับผมสวัสดีครับ